กลัวที่ไหน สล็อตสาดวาทะเด็ดหลังแถลงข่าวครั้งแรกนั่งกุนซือลิเวอร์พูลต่อจากคล็อปป์ อาร์เนอ สล็อตผู้จัดการทีมคนใหม่ของลิเวอร์พูลให้สัมภาษณ์ในงานแถลงข่าวครั้งแรกหลังย้ายจากเฟเยนูร์ดรอตเตอร์ดัมมารับงานต่อจากเจอร์เก้น คล็อปป์ในถิ่นแอนฟิลด์ด้วยสัญญา 3 ปี การเป็นผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลต่อจากเจอร์เก้น คล็อปป์ถือเป็นงานที่ท้าทายหลังกุนซือเยอรมันพาหงส์แดงคว้าถ้วยแชมป์ 8 ใบ ตลอด 8 ปีครึ่งรวมถึงพรีเมียร์ลีกอังกฤษซึ่งเป็นแชมป์ลีกสูงสุดสมัยแรกในรอบ 30 ปีของสโมสรและแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอย่างไรก็ตามอาร์เนอ สล็อตเผยถึงการเข้ามาคุมหงส์แดงลิเวอร์พูลต่อจากเจอร์เก้น คล็อปป์ว่า คุณสามารถมองมันได้ทั้งสองแบบแม้มันเป็นรอยเท้าอันยิ่งใหญ่ที่จะเข้าไปเติมเต็มแต่คุณยังได้สืบทอดทีมชุดนี้และสโมสรที่มีวัฒนธรรมแห่งชัยชนะ ในฐานะผู้จัดการทีมคุณต้องการทำงานกับสโมสรที่มีนักเตะดีๆและมีโอกาสคว้าแชมป์อะไรบางอย่างที่ผ่านมาทีมนี้แสดงให้เห็นว่ามีความเป็นไปได้ที่จะคว้าแชมป์บางรายการผมมองว่ามันเป็นงานในฝันการเป็นผู้จัดการทีมคุณจะเข้านอนตอนกลางคืนและคิดถึงสิ่งที่คุณจะทำและสิ่งที่คุณจะบอกผู้เล่นนั่นไม่ใช่แค่วันแรกแต่เป็นช่วงเวลาทั้งหมดผู้คนมองมาที่เราและคิดว่าเราคิดแต่เรื่องกระดานแท็กติกแต่คุณต้องคิดถึงวิธีพูดคุยกับนักเตะด้วย มันไม่ได้เกี่ยวกับการโน้มน้าวใจพวกเขาแต่เป็นส่วนหนึ่งของงานที่ต้องคิดถึงวิธีที่ดีที่สุดในการดึงสิ่งที่ดีที่สุดออกมาไม่ว่าจะเป็นการเข้าถึงรายบุคคลหรือเป็นทีมผมไม่มีเจอร์เก้น คล็อปป์อยู่ในหัวที่กำลังคิดว่าเขาจะพูดอะไรผมต้องทำความรู้จักกับผู้เล่นให้มากเพื่อให้ได้ประโยชน์สูงสุดจากพวกเขาอาร์เนอ สล็อตกล่าว ลิเวอร์พูลใส่เกียร์ลุยฉีกสัญญา 50 ล้านคว้าสตาร์ยูโร 2024 ลิเวอร์พูลยังคงมีข่าวว่าอยากได้ตัวนิโก้วิลเลียมมาร่วมทีมในฤดูกาลใหม่อย่างต่อเนื่องโดยล่าสุดมีรายงานเพิ่มเติมว่าพร้อมที่จะฉีกสัญญา 50 ล้านยูโรอีกด้วยเพื่อนำดาวเด่นทีมชาติสเปนมาช่วยทีมให้ได้ แม้ว่าก่อนหน้านี้จะมีข่าวออกมาแล้วว่าหงส์แดงอยากได้ตัวดาวรุ่งทีมชาติสเปนของแอตบิลบาซึ่งทางเจ้าตัวก็ได้ออกมาบอกกับสื่อว่าเพิ่งต่อสัญญาใหม่กับบิลบาไปและยังไม่ได้ต้องการจะย้ายทีมไปที่ไหนแต่ดูเหมือนว่าลิเวอร์พูลจะไม่สนใจ และพร้อมทำการฉีกสัญญาในเร็วๆนี้อย่างไรก็ตามไม่ใช่เพียงแค่ลิเวอร์พูลเพียงทีมเดียวเท่านั้นที่อยากได้ตัวแข้งวัย 21 ปีรายนี้ไปร่วมทีมแต่ยังมีสโมสรยักษ์ใหญ่อย่างบาร์เซโลนาและเชลซีด้วยที่กำลังให้ความสนใจเป็นอย่างมาก ซึ่งหากว่ามีทีมไหนยื่นข้อเสนอทีมที่เหลือก็พร้อมที่จะโดดเข้าไปร่วมวงทันที ทั้งนี้นิโก้วิลเลียมเติบโตมาจากอะคาเดมี่ของบิลบาเองอย่างอินยากิวิลเลียมโดยฤดูกาลที่ผ่านมานิโก้ช่วยบิลบาสร้างผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมโดยลงสนามไป 37 นัดทำ 8 ประตูแถมยังกลายเป็นแข้งตัวจริงของทีมชาติสเปนในการลุยยูโร 2024 อีกด้วย โรมาโนอัปเดตอนาคตซาลาหลังมีข่าวเตรียมย้ายออกจาก Liverpool ซบทีมซาอุ โมฮัมเหม็ดซาลาตกเป็นข่าวพัวพันกับการย้ายออกจาก Liverpool ในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยเขาได้รับความสนใจจากทีมในซาอุดิอาระเบียอย่างต่อเนื่อง โดยล่าสุดฟาบริซิโอ โรมาโนนักข่าวฟุตบอลคนดังชาวอิตาเลียนรายงานว่ามีโอกาสน้อยมากที่โมฮัมเหม็ดซาลาปีกซูเปอร์สตาร์ชาวอียิปต์ของ Liverpool จะย้ายไปเล่นกับทีมในประเทศซาอุดิอาระเบียในช่วงซัมเมอร์นี้โดยโรมาโนได้กล่าวว่าแม้จะมีข่าวลือมากมายแต่จนถึงขณะนี้ผมยังไม่มีการอัปเดตที่เป็นรูปธรรมเกี่ยวกับสถานการณ์ของโมซาลาทุกอย่างมันเงียบมากๆไม่มีการเปลี่ยนแปลงหรือความเคลื่อนไหวใดๆจากสโมสรในซาอุดิอาระเบียและถึงแม้ความสนใจจะมีมาตั้งแต่ซัมเมอร์ที่แล้ว Liverpool ก็ไม่ได้รับข้อเสนอหรือแนวทางใดๆที่จับต้องได้ในขณะนี้ ผมไม่ได้รับการยืนยันเกี่ยวกับซาลาที่จะย้ายออกจาก Liverpool หรือย้ายไปซาอุดิอาระเบียในช่วงซัมเมอร์นี้ฉะนั้นมันคงจะมีโอกาสน้อยมากๆที่จะเกิดขึ้นเร็วๆนี้ โดยตลอดช่วงที่ผ่านมาดาวเตะวัย 32 ปีถือเป็นเป้าหมายอันดับหนึ่งของสโมสรในตะวันออกกลางแต่ Liverpool ไม่มีความต้องการที่จะปล่อยเจ้าตัวออกจากทีมและล่าสุดดูเหมือนว่าอาร์เนอร์สล็อตโค้ชคนใหม่ของหงส์แดงยังต้องการให้ซาลาเป็นแกนหลักในแนวรุกต่อไป คุณสมบัติครบถ้วนผอ.กีฬาอธิบายเหตุผลที่ Liverpool เลือกเฮดโค้ชดัตช์คุมทัพ ริชาร์ด ฮิลผู้อำนวยการกีฬาใหม่แกะกล่อง Liverpool เปิดใจถึงเหตุผลหลักที่สโมสรลงมติเป็นเอกฉันท์ในการเลือกอาร์เนอร์สล็อตเข้ามารับบทบาททายาทของเจอร์เก้น คล็อปป์ชี้ปรัชญาแนวทางการเล่นและ passion ลูกหนังมันเหมาะเจาะลงตัวกับทัพหงส์แดงอย่างแท้จริง โดยสล็อตถือเป็นตัวเลือกที่สุดเซอร์ไพรส์สำหรับบรรดาสาวกเดอะคอปหลังเจ้าตัวได้รับการแต่งตั้งให้เข้ามาเป็นทายาทคนใหม่ของคล็อปป์ที่ประกาศยุติช่วงเวลา 9 ปีในถิ่นแอนฟิลด์หลังจบฤดูกาลที่ผ่านมาโดยริชาร์ด ฮิลได้เปิดใจถึงเกณฑ์ที่ใช้เลือกกุนซือชาวดัตช์ให้มารับงานสำคัญว่าปรัชญาสไตล์การเล่นที่ดึงดูดใจเราไป จนถึงพื้นฐานของอาร์เนอร์ในเรื่องความเห็นและข้อมูลด้านฟุตบอลซึ่งเป็นไปอย่างที่เราคาดหวังเอาไว้ตัวชี้วัดทั้งหมดก็คือทีมเฟเยนูร์ดของอาร์เนอร์ทำผลงานได้ดีจริงๆแนวทางการเล่นของพวกเขาเน้นการต่อบอลแบบเท้าสู่เท้าเป็นฟุตบอลเกมบุกเล่นด้วยความฉลาดเต็มไปด้วยอารมณ์ร่วมและผมคิดว่าสิ่งเหล่านี้คือคุณสมบัติที่ทำให้เรายินดีต้อนรับเขาสู่ Liverpool ผมคิดว่าสิ่งเหล่านี้เข้ากันได้เป็นอย่างดีกับขุมกำลังที่เรามีอยู่ในปัจจุบันรวมทั้งแฟนบอลและทั้งหมดของสโมสรฟุตบอลแห่งนี้ริชาร์ดฮิวกล่าว แฟนหงส์ปลื้มซาลาห์ปัดคุยโอลิมปิกขอกลับ Liverpool เล่น pre-season โมฮัมเหม็ดซาลาห์ปีกดาวซัลโวของ
พู
Liverpool ได้ออกมาปฏิเสธที่จะติดทีมชาติอียิปต์ไปเล่นกีฬาโอลิมปิก 2024 ที่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยตั้งเป้าไปแข่ง pre-season ให้กับสโมสรมากกว่าอย่างไรก็ตามในเวลานี้ เนื่องจากซาลาห์ต้องการกลับมาเตรียมความพร้อมช่วง pre-season กับทีมในยุคของอาร์เนอร์สล็อตเฮดโค้ชคนใหม่โดยเขาจะมารายงานตัวกับสโมสรในช่วงสุดสัปดาห์นี้ก่อนร่วมทีมไปทัวร์ pre-season ที่ประเทศสหรัฐอเมริกาอย่างไรก็ตามก่อนหน้านี้ทางรูเกโรมิคาลีผู้จัดการทีมชาติอียิปต์ชุดลงเล่นโอลิมปิกหวังว่าจะชักจูงซาลาห์ไปเล่นให้กับเขาในฐานะ1ใน3ผู้เล่นอายุเกิน 23 ปีโดยเขาจะต้องพาช่วง pre-season ส่วนใหญ่ของทีมหงส์แดงรวมถึงไม่ได้ไปทัวร์อเมริกานั่นทำให้เขาตัดสินใจไม่ไปเล่นโอลิมปิกในปีนี้ ทั้งนี้แม้ว่าทางซาลาห์สู่สัญญาปีสุดท้ายของทีมหงส์แดงแต่เขาก็พร้อมที่จะกลับมารายงานตัวช่วงเริ่มต้นซ้อม
ได้เข้า
pre-season ในสุดสัปดาห์นี้และจะมีส่วนร่วมเล่นเต็มที่ในการทัวร์อเมริกาที่จะเจอเรอัลเบติส อาร์เซนอล และแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในขณะเดียวกันวาตารุเอนโดกองกลางตัวรับของทีมก็ไม่ได้ไปเล่นให้ทีมชาติญี่ปุ่นชุดทำศึกโอลิมปิกเกมเช่นกันและได้กลับมารายงานตัวก่อนหน้านี้แล้วอีกด้วย